ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aurachiceo นะคะ วันนี้ episode นี้เป็น episode ที่ทำมานานมาก คือห้องครัวเป็นสิ่งแรกนะคะของบ้านหลังนี้ที่เราทำการ แต่งแล้วก็มีการไม่ใช่แต่งมันอย่างเดียว คือถ้าแต่งก็คือจะไม่มีการแบบคือ add เพิ่มใช่ไหม แต่อันนี้คือเราแบบทุบ <laughs> มันเกิดจาก inspiration ในการที่อ้อไปเจอแบบรูปนี้ แล้วก็เอามาอยู่ในส่วนหนึ่งของการออกแบบห้องครัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการออกแบบกันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็มี inspiration มาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ซึ่ง inspiration นะคะมาจากรูปนี้ในส่วนของช่องกระจกตรงนี้นะคะ ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าเนี่ยอ้อจะต้องมีสิ่งนี้ <laughs> ฉันอยากได้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย การที่มีช่องแสงเยอะๆอ่ะ มันทำให้บ้านดูโล่งดูโปร่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วเดิมที่ห้องครัวนี้นะคะ อย่างที่ต้นคลิปเนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบ ห้องทึบ แล้วก็มีหน้าต่างอยู่ช่องหนึ่ง แล้วก็เป็นประตูเปิดไปข้างหลังบ้าน แล้วก็คราวนี้เนี่ยอ้อเลยรู้สึกว่าตัวดีไซน์เนี้ยค่ะ มันตอบโจทย์สำหรับอ้อมากเลย แล้วก็มานั่งคิดว่า มันจะมีแบบ ถ้าเป็นดีไซน์ที่เราเคยเห็นอะไรเงี้ยเขาจะเป็นกระจก เป็นบานสไลด์ใช่ไหม แบบมีบานทับ บางคนก็จะทำเป็นบานสไลด์ บางคนก็จะทำให้มันแบบว่าเป็นช่องที่สามารถ ระบายอากาศไปได้ด้วย อ้อก็มาเห็นตัวนี้แหละ แล้วก็คิดว่า เราก็มีฮูดนี่นา แต่ว่าพอมาอยู่จริงๆอ่ะไม่แน่นะ ดีไซน์นี้อาจจะได้ปรับเปลี่ยน อาจจะเป็นการแบบ เปิดดันออกไปอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เอ๊ะแอบบอกไอเดียอีกละ inspiration มาจากรูปนี้เนาะ เพราะว่าอ้ออยากจะมองออกไปในอนาคตคิดว่าจะมีการแบบปลูกผัก แบบ <laughs> ผักในความรู้สึกอ้อก็คือ ผักที่สามารถกินได้ มันจะต้องเป็นผักที่กินได้เท่านั้นสำหรับ สิ่งที่อ้อจะปลูก เพราะว่านอกนั้นจะเป็น ดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ดอกไม้ปลอม นั่นคือตอบโจทย์ของอ้อมาก เพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมากกับการที่กวาดใบไม้แห้งตรงสวนตรงนั้นนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นทั้งแม่บ้าน ดิฉันเป็นทั้งช่าง แล้วก็เป็นคนสวนไปในเวลาเดียวกัน เป็นทุกอย่างจริงๆ <laughs> เป็นทุกอย่างมาก โอเค ซึ่งก็เลยอยากจะมีช่องกระจกตรงนี้เพื่อที่จะว่ามองออกไปแล้วเห็นสิ่งที่ปลูก เพราะว่ามันจะไม่ได้สูงมากนะคะ เนี่ยมองไประดับเนี้ยอยากจะให้เห็นเป็นพริก เป็น ผักชี เป็น อะไรประมาณนั้นอะที่สามารถปลูกได้ ที่สามารถแบบไม่ต้องไปซื้อเขา10 บาท 5 บาทอะไรอย่างเงี้ย ถ้าปลูกขึ้นนะ <laughs> โอเค ก็เลยคิดว่าอยากจะมีช่องกระจกตรงนี้ค่ะ ไปดูเรื่องการออกแบบ การออกแบบอ้อเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่ามันลง detail ไปเลยอะเพราะว่า อ้อใช้โปรแกรมนี้เนาะ คืออ้อออกแบบค่อนข้างที่จะแบบ specific มากกับ เพราะว่ามันจะ ตอนแรกๆที่เราแบบออกแบบอะมันจะเหมือนกับเราสเก็ตธรรมดาใช่ไหม คืออ้อลง detail ไปถึงว่าสเกลมันต้องเท่าไหร่ อย่างเช่นอ่างล้างจานตัวเนี้ย อ้อไปดูของ พอเราดูแล้วแบบตัวเนี้ย คือเราจะซื้อเนาะ แล้วก็วัดสเกลมันมาเลย คืออ่าง ลง detail เป็นอย่างๆไปก่อนเลยเนาะ แบบอย่างอ่างเนี้ย ซื้อมาจาก Eve นะคะ ยี่ห้อ Eve จะมีตัวนี้ที่เป็นยี่ห้อ Eve อ่างล้างจาน แล้วก็มี hood แล้วก็มีเตาแก๊สนะคะ ที่เป็นของ Eve ใช่ไหม มีอีกไหมเนี่ย โอเค น่าจะมีประมาณนี้ ซึ่ง ได้มาตัวแรกเนี่ย เกิดจากอ่างล้างจานก่อน เพราะว่ามันมีโปรโมชั่น <laughs> ดิฉันไม่มีทางที่จะซื้ออะไรโดยที่ไม่มีโปรโมชั่นแน่นอนเลย ดิฉันงก แล้วก็มันตอบโจทย์ตรงที่ว่าอ้อคือตอนแรกเกือบซื้ออ่างที่มันอ่างล้างจานนะ ไม่ใช่อ่างอาบน้ำนะ อ่างล้างจานเฉยๆประมาณแบบ 20,000 30,000 คืออ้ออยากได้ที่มันแบบเป็นหลุมเดียว เขาเรียกว่าหลุมเดียวเนาะ ซึ่งของเราอะอยากได้หลุมเดียวแล้วกว้างๆไปเลย เราเป็นมือล้างจานแล้วเราก็รู้ว่า เราอะ รู้สึกว่าจานอะบางทีมันเป็นขนาดที่กว้างมากอะไรเงี้ย ใหญ่มากอะฉันอยากได้แบบ พื้นที่กว้างๆกว่านี้อะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งนี้ตอบโจทย์แล้วก็ได้ราคาโปรโมชั่น เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่ามันมีแถมตัว ก๊อกด้วยนะคะ ก๊อกตรงนี้มันก็เดี๋ยวเราค่อยไปลง detail ในเรื่องของ material กันดีกว่าเนาะ ห้องเดิมของตรงนี้นะคะ เราก็ทำการเจาะเนาะ เจาะเพื่อที่จะให้มีช่องแสงนะคะ ตอนนี้ก็เจาะช่อง กระจกนะคะ จริงๆเราจะต้องเพิ่มทับหลังตรงนี้ นี่ทับหลังล่างนะคะ แล้วก็ทับหลังข้างบนด้วย เพื่อที่จะว่าให้มันแบบประคองไว้ได้ เป็นการทำให้มันเซฟด้วยเนาะ แล้วก็คุยกับพี่หมิงว่าเราจะใช้เป็นเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้า เราเลือกแล้วว่าเราจะใช้เป็นเตาแก๊ส เพราะว่าพี่หมิงเขาชอบทำอาหารเนาะ เวลาทำอาหารจีนอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะไม่ได้จริงขนาดนั้นหรอก แต่เขาเป็นคนชอบทำแล้วให้มันถึงไฟอะ ไฟมันจะช่วยทำให้อาหารชูขึ้นมา แบบมันชูรสขึ้นมา เรื่องจริงนะ ซึ่งการทำอาหารแบบ เตาไฟฟ้ามันเหมาะกับอยู่คอนโดอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม พออยู่บ้านเราก็เลยอยากให้มันมีเตาแก๊ส พอเตาแก๊สอะก็เลยกลายเป็นว่าอ้อก็ไป concern ในเรื่องของให้ถังแก๊สอะมันอยู่ในตัวบ้าน อ้อเลยออกแบบมาเป็นแบบนี้ค่ะ คือให้เตาแก๊ส อยู่ข้างในบ้านนั่นแหละ เตาแก๊สต้องอยู่ในบ้านสิ <laughs> แล้วถังแก๊สอยู่นอกตัวบ้าน เพราะว่าไปดูแบบคลิปอะไรอย่างเงี้ย
จุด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 อยู่แต่ว่าเตาแก๊สเนี่ยจะอยู่ด้านโอ้โหนี่
อืม
เห็นไหมฮะ
โอ้ย
โอ้โหภรรยานี่แบบ
กระเด็นเลยนะคะ
การที่มันมีเตาแก๊สอยู่ในบ้าน แล้วก็ถังแก๊สอยู่ในบ้าน เรารู้สึกอันตรายไงก็ไม่รู้อะพอเวลามันแบบในเรื่องของการระบายอากาศด้วย ถังแก๊สเนี่ยไม่ควรที่จะไป ปิดหน้าบานจะต้องมี ระบายอากาศอะไรอย่างเงี้ยเนาะจากตัวเนี้ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าให้ตัวถังแก๊สเนี่ยอยู่นอกตัวบ้าน ตอนแรกอะที่อ้อดีไซน์อะอ้อดีไซน์ให้มันไปอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องรู้หมดเลยในเรื่องของว่าตำแหน่งทุกอย่างในบ้าน ระบบน้ำไฟอะไรเงี้ยอยู่จุดไหนของบ้าน เพราะฉะนั้นอ้อก็เลยต้องไปถามจาก ฝ่ายวิศวกรของโครงการนะคะ ว่า เนี่ยตำแหน่งตรงนี้ของห้องครัวตรงนี้ไฟ มันดิ่งลงมาจากไหนไปแนวขวางหรือว่าแนวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปดูในเรื่องของแปลนแล้วใช่ไหมคะคือห้องครัวเดิมเนี่ย มันจะไม่ใช่ ฝั่งนี้คือด้วยโครงการนะคะ เดิมเนี่ยฝั่งเนี้ยเขาดีไซน์มาเพื่อที่จะให้รองรับเป็นที่ซักผ้า แล้วฝั่งนู้นตรงข้ามกันเนี่ยเป็น ล้างจาน <laughs> ซึ่งอ้อก็แก้ของเขาหมดเลย แก้แบบว่า มันไม่ใช่ว่าเขา fix มาแล้วมันจะต้องเป็นไปตามนั้น แต่ว่าด้วยวิธีของท่ออะค่ะ อย่างเช่นท่อล้างจานเนี่ย จริงๆแล้ว เขาจะทำเป็นแบบ โผล่ออกมาจาก ผนัง เดิมมันเป็นแบบนั้นนะ แล้วฝั่งเนี้ยฝั่งที่เป็น เครื่องซักผ้าเนาะ มันจะเป็นท่อที่โผล่ขึ้นมา คือมันโผล่มาจากดินนะคะ โผล่มาจากด้านล่างพื้น วิถีมันก็เลยต่างกัน คือตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะมาออกแบบเอง แล้วก็มีการแบบให้เขามาดูไปทั้งแบบหลายๆแบรนด์เลยนะ มีแบรนด์ใหญ่ด้วย งบในการสร้างในเนี้ยทั้งหมด 300,000 300,000 กว่าๆ แทบจะไปปลายด้วยซ้ำ สำหรับการทำซึ่งยังไม่ได้บวกในเรื่องของการ ที่อ้ออยากจะทุบฝั่งนี้ คือทุกอย่างที่อ้อเลือกมานี่คือแบบอ้อดีลเองหมดเลยกับดีลเองกับร้าน ก็คือไปดีลกับแหล่งเลยอะดีไซน์เองทุกอย่างก็ว่าได้ว่าห้องครัวเนี้ยคืองานดีไซน์ของอ้อเองจริงๆอะ คราวนี้ไปถึงในเรื่องของการที่เราจะทุบฝั่งนี้นะคะ
ใช่
ใช่ไหมช่างน้อยเปลี่ยนแนวเอามาอยู่
ใช่ แล้วแต่ตรงเนี้ยผมจะ
รอยท่อใหม่
ตัดออกแล้วก็แล้วแต่ว่าจะไปเพิ่มจุดไหนก็ได้ แต่ตรงเนี้ย ทำมาตัดตรงนี้ก็ได้
ก็รอยท่อใหม่ ตัวโครงสร้างเนี่ยเป็นอิฐมวลเบาเนาะแล้วก็ตำแหน่งในการที่อ้อจะเจาะเนี่ยบังเอิญว่ามันไปกินพื้นที่ของไฟด้วย เจาะเนี่ยเราก็ต้องดูตำแหน่งของไฟด้วย แล้วก็ จะต้องมีการทำเขาเรียกว่าทับหลัง เนาะก็จะมีทำเททับ บนล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ว่า เหล็กมันค้ำฝั่งตรงข้างบนข้างล่างเนี่ย แล้วก็ต่อไปในอนาคตเนี่ยกระจกเราอ่ะจะไม่ถล่มลงมาว่าง่ายๆ ก็คือว่า สร้างกรอบให้มันนะคะ เพราะว่าทับหลังเดิมเนี่ยมันอยู่ในส่วนบน แล้วก็การที่เราจะมาเจาะพื้นที่ตรงนี้เพิ่มอ่ะเราก็ต้องทำให้ฐานมันมั่นคงด้วยในการที่จะรับน้ำหนักด้านล่างแล้วก็ด้านบนประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแบบโครงสร้างและ ซิงค์มาแล้วนะคะ happy มาก ซิงค์ที่ซื้อมา3 เดือน <laughs> 3 เดือนจ้ะแม่เพิ่งจะได้เอามาลงนะคะ ก็ ตัว เคาน์เตอร์ตรงนั้นแล้วเราก็จะมี ตรงนี้จะเป็นซิงค์ใกล้ความจริง ใกล้ความจริงแล้ว ปาดหน้าเค้กแล้วเนาะ
ใช่
เอาด้านไหน
ด้านไหนก็ได้ แต่ให้กาวปูนมันติด
แปลว่าหยุดทำเถอะ <laughs> มันชำนาญมือ
แต่ก่อนเวลาเราไปจับเองนี่ทำไมมันรู้สึกจะใส่ตรงไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ไว้ ประตู
ได้นะ
สวยหนูเปิดได้ยังอ่ะ
ได้ได้เปิดได้
ไปดูด้านใน โอ้ สุดยอดเลยใกล้แล้วใกล้ความเป็นจริงแล้วจะได้ล้างจานกับที่ล้างจานสักที อ๋ออันนี้ช่างทำเอาไว้ให้เป็น
ใช่ เฉพาะใส่พรีเมียมไงใส่พรีเมียม
มันต้องอย่างนี้เหรอมันไม่ฉาบเรียบเหรอ
ฉาบเรียบสิอันนี้มันยังไม่แห้งจับเสี้ยมมันอยู่
อ๋อเสียบมันไว้
เสี้ยมให้มันแข็งก่อนให้มันแข็งแล้วค่อยจับให้มันเต็มเลยฉาบให้มันเต็มแล้วก็ปั่น
ฉาบแล้วนะคะ ฉาบขาแล้วก็มีช่องใส่ ถังแก๊สเรียบร้อยโอ้เป็นรูปเป็นร่างมาก ขอบคุณช่างน้อยมากๆเลย เดี๋ยวพอมีท็อปนะ คิวทุกอย่างคือดีมาก ไม่พูดดีกว่ามาตรงนี้พอ วันนี้เราจะมาติดตั้งแก๊สแล้ว โอ้ว้าว ระยะการเจาะเราก็จะอยู่ประมาณ นี้นะคะที่80
เดี๋ยวถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวเราจอดตรงนี้เอาเนาะไม่ต้องจอด
สวยงามเฮ้ยมันเริ่มมีวัสดุอุปกรณ์อะไรเข้ามาในบ้านบ้าง นี่อันนี้จากข้างในสวยงามไปดูข้างนอกกัน อุ้ย สวย ฝนยังตกอยู่เลย สวย นี่แล้วก็ อ้อจะไม่เข้าทางนี้เดี๋ยวพี่ไทยจะไอ้นี่
นี่
มี
เวลาเราจะต่อไฟข้างหน้าก็อ้าวอยากจำตรงนี้ก็จำได้เลยไง
โอ้เราเห็นระบบไฟอะไรชัดเจนเลยคราวนี้
ใช่
เนี่ยส่วนมากถ้าเขาทำบ้านกันเขาก็จะใส่เนี่ยคุณอ้อ
อืม ดี